สบายดีสวัสดีเลยป้าลุง หูแท้บอกค่อยๆนึงกะ บอกค่อยๆนึงก็ได้
สวัสดีป้าดุงนะ สวัสดีเด้อป้าดุง
แต่ว่ามันทำมาดิ่นอยู่เฮือนเลย
เอฟซีวาสนา
มาดิ่นคอนเสิร์ตบ่เอ่ยนี่ โหโห อีหล่าจับมันก็เพี้ยนนะลูก
ให้นะ มึงเบิ่งเบิ่งบอกบอกสิร้องเพลงให้ฟังหน่อยมึง ไม่จอยเข้ามาเลย อืม อ่าหลายดินเลยนี่ หลายดินเลยนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งบ่เอาบ่เอาให้เราว่าต้อยให้มึงให้พังนี่อีหล่านั่งนี่นั่งนี่ทุจ้า ทุจ้างามๆทุ เอาละบ่าวกะลิ่นบ่เป็นแน่น่ะ
อ้าวอ้าว
สบายดีเด้อพี่น้องป้าลุง เอาพ่อนพ่อน เอ๊ะเอ๊ะเฮ็ดสิเฮ็ดสิพ่อนนี่พ่อนเด้อพ่อนเด้อ พ่อนพ่อนพ่อน เขียดเสียงกูมุกกะวับเยอะนี่ เออส่งแล้วเปื่อนไปซักให้แล้วไป เอาพ่อนดูพ่อนดู
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
เขินนะ ไอ้เขินนะ เออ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 
เหมือนเธอ
ไอ้ใช่นะเป็นยังนะ อะไรนะ
หลับฝันละเมอภาพเธอ
ฮะ
ลอยลองทุกคืน
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่
อยากนอนไม่ยอม
ที่เห็ดตัวอ่อนแทบบ่ะนี่
ครั้งที่เจอเธอ ปลายฟ้า
นี่ละอีหละนางตบมือตบมือให้แล้วว่านี่ตบมือนี่เห็ดนี่
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม
มีสิขับตาลูกข่อย เอ๊ะ
ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว
ตบมือตบมือนี่แม่จ่อยตบมือนี่ เอ๊ะเอ๊ะ
เจอเธอที่ไรจิตใจ
เอ๊ะ
เต้นรัว
อ่ะตบนี่ตบมือนี่ตบตบมือนี่ตบมือนี่ตบมือให้เราว่านี่
ฉันกลัวฉันกลัว
ตบมือตบมือตบมือ
กลัวเธอไม่ส
อ่ะหายบ่ได้จับ เอาแม่จ่อยพ่อนก็พ่อนก็
อยากเดินเข้าไปบอกว่า รักเธอ
สีหูสีตา
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา ที่สดใส เป็นทั้ง เธอ ร้องเพลงผิด เวลาที่ต้องการ
เออร้องเพลงบ่ลูกนะ
ใจสักวัน
เออร้องเพลงบ่นะอีหลาก็ร้องบ่ลูก อีหลาก็ร้องบ่
ว่าจนร้องเพลงผิดเลย
<laughs> ลานดึงนี่เนี่ยลานก็ได้ เป็นเฮ็ดอิหยังดอกอันนี้เป็นเฮ็ดอีจังดอกอัน อยู่ชื่อก็ลูกนะ
อ่าเพลงอย่างนั้นพี่
ลานกับลานดื้อ ลานกับลานดื้อ
ปาทุ
กระบุกกระบับอยู่
ใช่ใช่ ประงัวประงัว
งัวงัวที่เขาเพื่อนอาทอง อู้อู้มาเท่าไหร่อ่ะอู้อู้อู้ อือไล่ไปลูกไป ไล่ไป เอ๊ะ ไล่งัวไปไล่ข้างหน้าก็ไปเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่ต้องไล่มันหรอก ไปไล่ข้างหน้ามันบอกไป นี่
เรื่องนี้เนาะ
งัวมาเฮือนอ่ะทองบ่ลูกบ่
ในเรื่องนี้ได้บุกโอตุนไปได้ไล่งัวให้ก็ได้เลย
ซ้ำเฮาจุกหนาไล่ จำเฮาทั่วอื้ออื้อเลย จำเฮาว่าแล้วนะโอ้ยเต็มปัญญาอยู่จำเฮามาเนี่ยเอาละบุ่นบึ้นแล้ว
ถ้าเธอเหนื่อยนัก หยุดพักเสียก่อน ตัวลงนอน และหลับฉัน จะหนาวจะร้อน
อ่ะมึงไงแต่บ่าวร้องเพลงอ่ะ
หลับฝันถึงสิ่งดี หลีกหนี
แต่ก่อน บ่าวโจมร้องที่ติดลิขสิทธิ์ได้พี่น้องเลยป้าจ่อยสิลองทายลองเบิ่งเนาะ ว่าสิลงไหนบ่
ในโลกแห่งความฝัน และวันที่เป็นจริง
<laughs>
เรื่องราวทุกสิ่งต่างกันมาก เธอสองเรา
เอ้า ถ่ายทั้งนี้แบบนี้
ไปเพียง ดวงใจ เป็นสวง
งัวนะลูก ให้มันกินแน่หญ้าโลกจ้ะ
ถ้าเธอเหนื่อย เสียก่ อนลงตัวลงนอน
ไอ้คืนนี่
แนบตัก
ไอ้คืนนี่
ฉัน นี้จะหนาวจะร้อนจะคอยอารีหลับฝันถึงสิ่งดีดีนี้สิ่งเดียว แม้เธอปวดร้าวก็โอบ
ตบมือให้ระบาลูกตบมือให้ระบาลูก
ฉันยังยืนอยู่ คู่เธอไม่แน่ใจแต่เธออยากถามว่าฉัน คืออะไรฉันคือหัวใจ
เจ๊
ศรัทธาของของเธอ
เบิ่งแม่สิไปไล่ก่อนเนาะ
แม่พาไล่กันเหรอ
แม่ไปไล่ก่อนเด้อ
ไล่ออกนอกก่อน
ใช้เงินค่าไล่บ่
มีทางออกไอ้นั่งทางนั้นน่ะ ไล่มันออกทางนี้ก่อน
ไปค่าไล่นะบ่ ค่าไล่นะแม่มาสิไปไล่
มันมีทางออกอยู่ว่าใช่ไหม
บ่
มันก็ออกมันก็ออกอะไรเก่าแล้ว
ไหลงัวก็เป็น แม่ไปไล่ข้างใน ตัวได้จ้ะ พี่ได้อยากไปไล่บ่พี่ได้ไปไล่งัวบ่ อ่ะช่องมึงช่องมึงเห็นบ่ เห็นบ่ลูกเห็นบ่ ตุ้ยตุ้ยแด้นี่คือออกตุ้ยตุ้ยแด้ จิ้มตุ๊ตุ๊แด้อันนี้ จิ้มตุ๊ตุ๊ตุ๊ บ่จับลูกบ่จับ พี่พี่จับจับพี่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  เออเออจับได้ตัวนะลูกค่ะ เนี่ยอีด่าจับทางนี้จับทางนี้เด้อจับทางนี้เด้อ อ่ะ อ่ะจับพี่จับพี่จับพี่
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียง
อ้าวแล้วคุยแล้วน่ะเราว่าจะคุยบินแหละ
<laughs> ว้าว
เห็นยังน่ะเห็นยังน่ะ
ใส่ใส่
เอาเอาเอาเราเอาดินเป็นบาทนี่เอา
ใส่ ใส่ ใส่
อ้าดินก็เป็นแล้วนี่บ้าเก่งเนี่ยเอ้ยนี่
เฮ้ย อ้าย
เอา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 เราว่าสิเฮ็ดอะไรบาทดิ
ตกตีนะตกตีนะ
เอานั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งเมืองดีๆเด้อ
ลายจากดินนะ
บ่ดึงลูกบ่ดึงนี่นี่พี่มาเคาะพี่มาเคาะพี่
<coughs> เออ บ่าวบ่าวสิร้องเพลงสาวเชียงใหม่ให้ฟังนี่นะ สาวเชียงใหม่นี่นะ ฮะ อุดสายมันเลย
เบิ่งเบิ่งโอ้ย
<laughs>
จะเป็นเพิ่นอยากรู้อยากเห็นแน่อันนี้ สักหน่อยเราเอากับลองเพี้ยนอีกนะคะ จับมือให้ระบาดจับมือให้ระบาดนี่ เอาพ่อนก็ได้
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ เห็นบ่เท่าไรก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซว
ไอ้หลายจับทางนี้จับทางนี้ทางนี้
เป็นคนละคน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ ให้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมามี
โอ้ยจะแม่นลูกคอยดื้อ
ไอ้ของ
โอ้
คนแปดคิ้วสุด
<laughs> กูก็
ให้คำไม้มูลให้สมไม้ดี
อ้ายชักไปอยากฮู้อยากเห็นผู้ช่องเบิ่งพอ
เพิ่นบอกว่าจะมาขอ
โอ้
ข้าเจ้ากะโล
โห
มาแล้วเป็น
อยากซอยบ่ลูกนะ
พ่อแม่
เบิ่งเบิ่งแม่สิแม่สิเอาให้เบิ่ง
ข้า ให้บ่าวโท
เออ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 อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
นี่หายเซ็ตหายซอย
เบิ่ง
ข้าเจ้าบ่เชื่อกันแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายลอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อย
นี่นี่อีหลานอย่าตบนี่ตบนี่ตบนี่คำอย่าตบนะ
อยู่บนลอยปุย
ตัวละหาขย่ามึง มือหน่อยเพิ่นกระดิกกระดิกกระดิกอยู่ได้มือหน่อย ก็ดื้อแหละ เนาะ ใช่มาดื้อได้ดื้อเอาแหละ
เฮ้ย จะได้แนวพอเนาะขานี่เนาะ
ขามีแข้งใหญ่ๆดิ
แค่ใหญ่ๆคือพ่อไอ้ดอกนี่ คือพ่อบุญนุ่มไปดอกนี่ เอาเอาดิใส่ดิดิ
ตับตึมตึมตับตึมตึมตับตึมตึมตึมตัวตึมตึม เธอเอานอนลงให้เพิ่นดินเบิ่งแหน่เถอะอ่ะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เห็นแต่หึงนี่เนาะ
เออขาเพิ่นใหญ่ขาเพิ่นจักควมนี่ยังบ่ได้ดินเลย
อ่ะ ดิ้นไปโดนแล้ว
เห็นดูดูเห็นดู เห็นดู โอ้ เพิ่นฮู้เรื่องอะเด้บาดนี้ แต่กี้เพิ่นยังบ่ค่อยจักปานใดตอนเมื่อกี้
ถ้าว่าว่าเล่นเนาะ
พังเด้อ
ชายในฝัน
<laughs> มันออกมาแต่ใช้สิว่าเด้เนาะ
ใจฝัน
มึงเนี่ยชองหานะ
เรา ให้นาน เหมือนลูก
เห็นว่าลูกเห็นว่าเสียงมันออกมาแต่ใช้ลูก
ใน อากาศ
บ่เสียงออกมาแต่ใช้
ความรัก
เสียงมาแต่ใช้
ที่ไม่เอื้อมลา แหวกสายทานไปไกลสิเงา เมฆบนฟ้า
อย่าเขย่ามันสิล้นลูกละ
คอยตั้งเขา
ครูไปพังนะว่าร้องเพลงไหม
เพียงลูก
ไปลูกไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปเสียงมาแต่ใช้น่ะเสียงออกมาแต่ขณะ
เงา
ไปเบิ่งมาลูกไป
ใจ ของคน ไว้คว้าทุกสิ่ง เปรียบโปย
เอาได้ๆบาทนี่เอาได้ๆบาท
ฝันเพียงชั่วยาม
<laughs>
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ ยจะมาดื้อแล้วเด้
มาพี่มาพี่มาพี่เอามาดิ่นก่อน มาพี่
หาหาไปเบิ่งไงเบิ่งไงเราว่าเห็นยังน่ะนะนะ
เอาไว้ไว้
เอากับก้าบมึงดูหากับก้าบก็มีนะฮะ
คำบางคืน ไม่กล้าเมา แต่คืนนี้เรา ไม่เมาไม่ได้ เพราะความรักที่พัดพาไป ยากเกินใจ จะตัดได้ลง
สงสัยไปเบิดอีหยังก็ได้
คงเป็นเพราะ สวรรค์สนใจข้าหน่อย แม่
เนี่ยเราว่าเห็นยังนั่น
ไม่สนใจกันเลยเนี่ย หึ
ไม่ได้สนใจอีหยังไง
เพิ่นว่าเพิ่นยอมกันยอมยอมกัน
เออ บุ่มบุ่มเขา
คำบางคืน
ฮะ
ไม่กล้าเมา แต่คืนนี้เรา ไม่เมาไม่ได้ เพราะความรัก ที่พัดพาไป ยากเกินใจ จะตัดได้ลง
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นั่งมึงอยู่ดิ
คง เป็นเพราะ
เออพ่อนพ่อนนู้พ่อนนู้ลูก
สวรรค์ไม่ส่ง
อ่ะตบมือดู เฮ้
นรกไม่สร้างรักจึงจางล้างใจ เหลือแต่ตัวบานรักท่วมกาย มันจมลงในสายทานที่สิ้นหวัง
ไปเอาไว้เอาไปเอาไปเอาไว้ไปเอาไว้น้ำระเบาไป
มา มาพี่หามาพี่
เอาไว้น้ำระเบาไป
มาพี่มา
เอาไปลูกไป
มาพี่มาดีนะบ่าว
เอาไปดินไว้น้ำระเบาให้ดินนะ
มาดีแล้ววันนี้ มาดีแล้ววันนี้ไหม
บ่อมลูกบ่อม
ตัวอย่างนั้น
บ่อมมัน
หืม
เพื่อไปดินไว้น่ะระเบาให้ดินเนี่ยระเบาให้ดิน
พี่พี่มาดีพี่มามาดีพี่
อ่ะระเบาให้ดินไปเอาไปไปไป เอาไว้ลูกไป เออระเบาให้ดินเนี่ยวันนี้เออไป เพิ่นหาเสียงเลยว่ามันออกมาแต่ไสไปจัก หาหา หา <laughs> เปิดหาได้ไหมอ่ะ ได้ยินมาลูกมันออกมาแต่หันบ่ มันออกมาแต่หันบ่ลูกบ่ เห็นบ่ลูกเห็นบ่ น้องมาแต่ไสลูก <laughs> โอ้ย
เออนี่ นี่ เบิ่งเบิ่ง
มือหน่อยมันไงกำเขย่าบุบบุบ เห็นบ่ลูกเห็นบ่
ใส่ใส่ ใส่อย่าเบิ่งข้างหลังพี่
เห็นบ่
นี่นะ
มันออกมาทางไหนมันออกมาทางไหน มันออกมาทางไหนลูก
เอา คิด
เฮ้เฮ้ กระบุกกระบับกระบุกกระบับอยู่ อยากได้โทรศัพท์ได้ป่ะ
มาดีปะ
อยากได้โทรศัพท์ได้ป่ะ เอาได้ป่ะโอ้ โห โห โอ้บาดเพิ่นมวนครับ สิยืนได้ป่ะ
ยืนเลย เก่งเคยยืนได้เลย ยืนได้แล้ว เออยืนได้เลยยังห่วงแม่อยู่ด้วยนี่นะ ยังง่วงหลังอยู่ด้วยนี่นะ
ไหน
ฮ่าฮ่า ห่วงโทรศัพท์พูดจะเนาะ
อ่ะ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 จับอ่ะ อ่ะจับอยากจับกัน เอาได้ได้ป่ะ เสียงมาทางไหนลูกเสียงทางไหนช่องดูช่องดู เออมาทางนี้บ่มาทางนี้บ่ลูกบ่ เสียงมาทางนี้บ่ อ่าจ้ะ ไหนไม่จอยคือบ่เห็นนี่เสียงมันออกมานี่เสียงมันออกมานี่นี่ โอ้ย
ปาโถ
สิบ่มาทางใดเด้เสียงนี่บ่ได้เนาะ
เออเออตบเลยตบเลยตบเลย
อย่าดึงนะนั่นลูกอย่าดึงนะนั่น
เจ็บมือแล้วติ
อ้าต้องไปนั่งมิ่งคือตะกี้พอดี
ใส่ใส่
ทางไหนทางนี้บ่ลูกบ่
หลายอย่างเบิ่งไง หลายอย่างเบิ่งทั้งหลังที่เออเออจะตบชีบ่
เออที่บ่ เออดิ้นแบบนี้
เออไป โอ้หลาบอกว่าวิธีดินง่ายๆไปนี่ว่าซั่น
ดิ้นที่บ่ลูกบ่เออสิปุ๊บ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 ที่บ่ลูกบ่
เออ
โอ้โอ้เพลว
เขาจะพอมาถึงนั่นเนาะเนาะ
เออสิบ่ลูกบ่เออแม่บ่ฮู้ได้อันนี้
ไหน
เออเอามือแล้วว่าออกเฮ็ดหยังน่ะ
ภาษา
สิดินผู้เดียวบ่
ดีป่ะ ดีป่ะ
สิดินผู้เดียว
อ๋อตัว
อ๋อ
อ๋อตัว
เฮาก็มือยัก
มึงใหญ่ยัง มึงใหญ่ยัง
อ้า ม่วนได้เอ่ยนี่ บ่ เฮ็ดสิบ่ลูกบ่ อืมไปที่อีหล่าลิ้นบ่ลูกบ่นี่บ่ อืมห้องปะลุงมาห้องปะลุงมาลิ้นคอนเสิร์ตนำเด้อค่ะ
อืม
ก็ไปถึงไงปับไงปับอยู่แหละ
สิโพดไล่ได้บ่ได้ที่
อืม
บางคำมันก็มีลิขสิทธิ์เนาะ
แม่น
เราเป็นเพลงแบบมา cover เพิ่นนะ
เพิ่นบ่ให้ยอมให้เปิดตัวเอสเลยเด้ อันที่เฮาเปิดไล่ๆอะนะ บ่ยอมให้เฮาเปิดเลยเด้
อะต้า
อู้ อะอู้ สิแตกบัดนี้แหละ ฮึบ
ไหน
ฮึบ
อ๋อหลายมากมากดีไปดิเนาะ
จังดึงมือแล้วบ่าวเฮ็ดยังนะเฮ็ดยังนะให้เราเฮ็ดยัง อ้าอ้าเฮ็ดไหนนั่งเฮ็ดหยังเด้บาดนี่
ใช่ หึ
ฮะ อยากเฮ็ดหยังลูกนะ เอ้าเอ้า เอ้า กะลูกบ่จักว่าตัวเฮ็ดหยังได้นี่นะ กระบุกกระบับอยู่
ไป
งูนี่เห็นบ่งูนี่เสียงมันออกมาจะเห็นแยะ
โอ้โอ้
โอ้โอ้
เอ้า บ่แม่นบ่ซั่นบ่แม่นบ่ เออบ่แม่น บ่แม่น <laughs> เอ้ยบัดนี้ อ๋อกะคักแล้วอันนี้
เอารถอ่ะเอารถ บุ้มอยู่โดด
ใช่น่ะ
เอ้าเอ้า
หึ หึ
แม่นบ่ลูกทางนี้แม่นบ่
หึ บ่แม่นนะบ่แม่นอ่ะบ่แม่น
แม่นบ่
อืม เออ หล่าว่าดินแบบนี้มันง่ายเพิ่นน่ะ หล่าเพิ่นสอนหรือเปล่าเด้นี่นะ แต่ว่าดินแบบนี้มันง่ายนี่
จับ
เนาะ
ช่องอ้าแต่จะแม่นอยากฮู้อยากเห็นเนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่ดินแบบนี้บ่ นี่บ่ หึ
เบิ่งความอยากฮู้อยากเห็นเพิ่นโอ้
ใช่ ใช่ ที่ที่ไปเอาเอาไปมาเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้อ่ะ เบิ่งทางนี้ ห่าน เนี่ยจะมาคือเก่า
บ่บ่แม่นทางนี้ บ่แม่น
อ๋อบ่แม่น
อ่ะ
เออเออ หึ <laughs> นี่ก็พ่อบุญได้ไปเลย ปูแบบนี้เลย
ดีกับพอวุ้นแบบนี้ดิ ง่ายชุดดิ
<laughs> อันนี้แบบนี้ เออไปคักเลย
จึงอยากต้องมีคลื่นมาได้ตีพอตัว
ง่ายเลย อืม
ได้พอตัวนะ
อ่า
อืมฝนตกแล้วว่าเด้ยเหมือน
แม่นบ่เสียง
ส่งไปตู้ว่าว่าฝนตกแห้งอยู่เยอะ
เสียงรถจัก
บ่
อืมอืมอืม ใช่ละ ไหน เออ
เออ บอกกับปลาตัวดินเด้อ
ปลาตีนเป็นบ่ปลา
นี่ทางนี้ก็ทีได้ลูกทางนี้ก็ได้ บ่ยังบ่คักทางนั้นนั่นอยู่เนาะ
อ่าอ่าเขาดีสายมันดีสายมัน อ่ายังโมแมนอยู่
<laughs>
เออ ยังโมแมนอยู่เนี่ย
ว่านี่ดินยากว่ะดิ
เออล่ะบอกให้ดีแบบนี้ล่ะวะ อืม
มันก็คักแล้วแบบนี้
<laughs>
มันก็คักแล้วแบบนี้บ่เฮ้ย
น่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วบ่เฮ้ย
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
ไปแอลแม่ป่ะบัด แอลแม่นะ
ไปแล้วสิอ่ะยังสิหาไปอีก
ฮะ มาพี่อีกมาพี่อีกมา อืม
ตาหน่อยหน่อยหน่อยละหน่อยหน่อยหน่อยละหน่อยหน่อยเด้อ ไปเมืองดูไปเมืองดูว่าเฮ็ดหยังนะว่าเฮ็ดหยังนะ ไปเมืองดูไปเมืองดู ไปเมืองดูเด้อไปเมืองดู กระบุกกระบับอยู่ อย่า <laughs> ดุดเรียบร้อย <laughs> ดุดเรียบร้อย มีหยัง บ่ได้สนใจแล้วว่าพอดีว่าอย่าเฮ็ดลูกหลานมันสิฮักของแม่ มันสิฮักของแม่พอบุญบ่ซื้อให้ได้บัดนี้พอบุญบ่ซื้อให้ได้บัดนี้ พอบุญบ่ซื้อให้แม่จ้อยได้ค่ะ มันต่ำหัวอีหล่าได้เบิ่งแม่เอาร้อนลงมาแม่เอานอนลงอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะไปดิ้นบัดนี้ ไปดิ้นไปไปดิ้นไป ไปไปดิ้นดีๆไปดิ้นดีๆ ไปไปไปประดิษฐ์มันระบาลูกไป ไป มันล่มทับมือลูกได้ฮัน โบเฮ็ด มันหักได้ลูกหลานมันหักได้ เก่งแท้มันนักกันย่อได้นี่ โอเคสาวแม่จ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนบ่ฮู้ว่าสิลงได้หรือบ่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป้าจ่อยสิลองโหลดลงลองเมืองเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจักว่าสิติดลิขสิทธิ์ไปจักเป็นบางข้อบางคำเนาะ เพลงกะ ถึงจะร้องสดกะผิดได้อันนี้วะ เห็นไหม คือเจ้ากะ ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
บ่ฮู้ว่าสิลงได้หรือบ่